สวัสดีค่ะทุกคนคะคลิปนี้นะคะจอยจะพามาดูนะคะ อาการองุ่นปุ๋ยเกินค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า จอยปลูกองุ่นหลายสายพันธุ์ด้วยกันค่ะหนึ่งในนั้นก็คือเป็นอองุ่นนะคะป่านะคะจอยกะว่าจะเอามาขยายพันธุ์ดีนะคะโดยการเสียบยอดเข้าไปค่ะ แต่ทีนี้เมื่อสามวันก่อนนะคะจอยก็เอาปุ๋ยมาใส่แล้วก็ อ่าน่าจะเยอะไปอะค่ะใบเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะอาการปุ๋ยเกินใบก็จะไหม้เลยนะคะ เป็นเกือบ เป็นทุกต้นเลยค่ะไม่ใช่เกือบทุกต้นเป็นทุกต้นเลยนะคะก็เดี๋ยวพามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ น่าเสียดายมากเลยค่ะ กำลังแบบ โตไวมากนะคะที่จริงยังไม่ถึงสองเดือนนะคะอันนี้ปลูกมา เนี่ยค่ะ สูงมากเลย อ่าอีกนิดเดียวจะถึงค้างละค้างเมตรเจ็ดสิบนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ตอนแรกใบสวยมากเลย ทีนี้ก็ ไม่รู้จะแก้ยังไงก็คงจะต้อง รดน้ำนะคะคอยรดน้ำนะคะให้ปุ๋ยเขา ซึมละลายไป เรื่อยๆนะคะให้แบบว่าให้เขาเรียกว่าไงเจือจางปุ๋ยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวเขาก็คงจะฟื้นนะคะเขาเขาอดทนนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นองุ่นดีนะคะอันนี้พันธุ์แลมโบนะคะก็ เอามาอนุบาลนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ